พี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับในเดือน ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับยังมีเส้นทางของจักรพรรดินีอยู่ในอนาคตอยู่ที่ ความลงตัวความสมบูรณ์ความมั่นคงทรัพย์สินรายได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อุปสรรค เรื่องที่ควรระวัง ปัญหา ยังมีไม่น้อยเหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาวราศีกุมภ์จะมีอะไรบ้าง มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของชาวราศีกุมภ์ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หมอก็จะนำภาพรวมของการพยากรณ์มาบอกเล่าสู่กันฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ ชาวราศีกุมภ์ คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกุมภ์ก็มาดูได้เหมือนกันครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของชาวราศีกุมภ์ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนส่งท้ายปี จะมีอะไรน่าสนใจบ้างมีอะไรที่ควรระวัง มีอะไรที่ จะจรรโลงจิตใจให้มีความมั่นใจมั่นคงต่อไปนะครับ รวมทั้งเรื่องของการงานการเงินอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้น จากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานนะครับหน้าที่การงานการดำเนินชีวิตมีอะไรน่าสนใจบ้างและมีอะไรที่ควรระวัง มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ เก้าเหรียญนะครับเก้าเหรียญคือเรื่องของงานและการเงิน ที่เจาะจงไปที่สุภาพสตรี ชาวราศีกุมภ์โดยเฉพาะนะครับ คือในช่วงเดือนกุม ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ชาวราศีกุมภ์จะโดดเด่นนะครับท่านที่เป็นสุภาพสตรีนะครับ เด่นในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพมีการเงินมีรายได้ที่มั่นคงขึ้น เป็นคนที่จะมีความมั่นใจในตัวเองในเรื่องนี้นะครับคือเรื่องของการทำงาน และก็เรื่องของความพอใจในการดำเนินชีวิตนะครับ ว่าพึ่งพาตัวเองได้มีความมั่นคงในเรื่องของรายได้มีการเงินที่ดีแต่อาจจะมี ปัญหาในเรื่องของความรักด้วยนะครับนี่คือส่วนที่เชื่อมโยงถึงกันในประเด็นของสุภาพสตรี ชาวราศีกุมภ์นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับเป็น แปดเหรียญนะครับแปดเหรียญคือ งาน นะครับงานโดยตรง ขยายงานนะครับขยายงานได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่างานประจำที่ทำอยู่นะครับก็โดดเด่นขึ้นมั่นคงขึ้นและนอกจากนี้ยังมีอาชีพเสริมอาชีพที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะตามมาด้วยนะครับงานเยอะขึ้นมากขึ้นมีความมั่นคงขึ้นขยายโอกาสเติบโตพัฒนาต่อไปแบบมาก รวมทั้งงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ โดดเด่นขึ้นมาในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับ บางคนนะครับก็ยังมีโอกาสในการที่จะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินนะครับไม่ว่าจะเพื่ออยู่อาศัยเพื่อ การซื้อขายการทำเป็นธุรกิจ โดดเด่นขึ้นมามากทีเดียวนะครับรวมทั้งโอกาสนะครับโอกาสในการที่ชาวราศีกุมภ์นะครับคนที่ใฝ่ฝันอยากจะมีบ้าน มีโอกาสนะครับในช่วงเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับมีโอกาสที่จะมีบ้านหลังใหม่มีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่ ส่วนที่สามในเรื่องของ การงานนะครับการดำเนินชีวิตนะครับมาดูในส่วนนี้นะครับเป็นสิบดาบ สิบดาบนะครับเป็น เรื่องของสุขภาพนะครับงานเป็นอย่างไรมีโอกาสขนาดไหนแต่ว่านี่ปัญหาสุขภาพอยู่ในการดำเนินชีวิตนะครับสิบดาบคือปัญหาสุขภาพที่อาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับไม่ต้องฟันธงว่าต้องเจ็บไข้ได้ป่วยมาขนาดไหนนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับ แต่ชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนธันวาคมก็ให้ระวัง ปัญหาสุขภาพไว้ก่อนดีกว่านะครับการที่เราไม่เจอการที่เราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ก็จะถือว่าเป็นการส่งท้ายปีที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางว่าระวังปัญหาสุขภาพ ยิ่งเป็นช่วงท้ายๆปีนะครับการฉลองการส่งท้ายปีหรืออะไรก็ตามในเรื่องของความสนุก ก็ต้องระวังการเดินทางก็ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันจะเชื่อมโยงถึงปัญหาสุขภาพได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สองกันนะครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับคือเรื่องของการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในเรื่องของการเงินนะครับเป็น Tower นะครับ Tower มาอยู่ในเรื่องของการเงินคือความสูญเสีย ความผิดพลาด ความล้มเหลว รายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบมาก แบบที่เราไม่รู้ตัว หรือว่ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีกุมภ์ที่มีโอกาส เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ในช่วงส่งท้ายปีนะครับ เดือนธันวาคมนี้ก็ต้องระวังปัญหานี้แหละ ปัญหาเรื่องของการใช้จ่ายเงินแบบผิดพลาด แบบที่ต้องใช้จ่ายเยอะๆ อาจจะมีเหตุจำเป็น นะครับ เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของสุขภาพ เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อาจจะเกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ฝากกันไว้ว่าต้องระวังไม่ประมาทในการเดินทางการดำเนินชีวิต เพราะว่าอาจจะเป็นที่มาของ เหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องเสียทรัพย์จำนวนมากด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองกันนะครับ พี่น้องที่เกิดใน ราศีกุมภ์นะครับ ส่วนที่สองของเรื่อง การเงินนะครับ เป็นสองดาบ สองดาบคือการติดต่อการสื่อสาร มีโอกาสดีนะครับ มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ มีโอกาสที่จะทำสัญญาตกลงงานใหม่ๆ เป็นที่มาของ รายได้ ไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ ท่านมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ขึ้นมาผ่านสื่อ การติดต่อผ่านโลกออนไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าติดต่อกับลูกค้าที่อยู่ไกลๆ แดนไกล ต่างจังหวัดต่างประเทศ ก็เป็นที่มาของรายได้ที่เกิดขึ้นรวดเร็วได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในประเด็นของสองดาบคือสิ่งที่ควรระวังควบคู่กันไปด้วย เพราะว่าทำอะไร ที่ประมาทไม่รอบคอบ อาจจะเป็นที่มาของ ความเสียหายก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีธุรกิจที่จะต้องติดต่อกันในช่วงเดือน ธันวาคมนี้นะครับ ก็ต้องระวัง สัญญาเอกสารข้อตกลงต้องรอบคอบนะครับ โดยเฉพาะเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับ เพราะว่าเรามีเรื่องจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินแบบเยอะๆ อย่าให้เกิดข้อผิดพลาดไม่เสียหายไม่สูญเสียจะดีกว่านะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับ เป็นอะไรมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกครับ เป็นแปดถ้วยนะครับ แปดถ้วยคือจุดเปลี่ยนที่ดีนะครับ คนที่มีปัญหาคนที่มีอุปสรรคใน เรื่องของการเงินนะครับ เป็นต้นว่ารายได้ไม่พอใจ เงินขาดมือ มีภาระหนี้สินอะไรเหล่านี้นะครับ เดือนธันวาคมนะครับมีโอกาสดีสำหรับชาวราศีกุมที่จะแก้ไขปัญหาได้ ก้าวพ้นจากอุปสรรคเรื่องของการเงินได้นะครับจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีเส้นทางการเงินที่ดีขึ้นรอเงินก็จะมีโอกาสสมหวัง รับเงินจำนวนไม่น้อยเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับและแปดถ้วยยังเชื่อมโยงไปถึงอุปสรรคด้านอื่นๆด้วยที่ชาวราศีกุมจะสามารถแก้ไขได้นะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สามคือ เรื่องของ ความรักนะครับเส้นทางความรักของชาวราศีกุมในเดือน ธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเด็กถือเหรียญ เรื่องของ ลูกหลานบริวารนะครับในส่วนที่ดีก่อนนะครับคือมีบรรยากาศที่ดีๆอบอุ่นเข้าใจลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาในครอบครัวคนที่ไม่ได้เจอหน้ากันนานๆก็จะได้มาเจอหน้ากันในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับเป็นวันรวมครอบครัวลูกหลานเติมเต็มเข้ามาอบอุ่นเข้าใจดีใจมีความสุขมีบรรยากาศของอะไรที่มีความรื่นเริงคนเยอะนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองในเรื่องของ ความรักนะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับ เมื่อสักครู่บอกว่าลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันนะครับยังมีลูกหลานบางคน ที่อาจจะมาพร้อมกับปัญหา มาพร้อมกับเรื่องราวที่จะต้องสะสางแก้ไขช่วยเหลือแบบเร่งด่วนในเดือนนี้ด้วยนะครับก็จะมีทั้งส่วนที่ดี และส่วนที่อาจจะมีปัญหานะครับในเรื่องของครอบครัวลูกหลานบริวารนั่นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักและครอบครัวนะครับเป็นสตริงนะครับสตริงคือความเข้มแข็งของสุภาพสตรี ชาวราศีกุมนะครับ ท่านอาจจะต้องรับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำออกโรงนำหน้า เพื่อแก้ไขปัญหาของครอบครัวในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ อันนี้ก็เชื่อมโยงถึงเก้าเหรียญที่อยู่ใน เรื่องราวของการงานการดำเนินชีวิตนะครับว่าสุภาพสตรี ชาวราศีกุมนะครับจะต้องรับบทบาทเข้มแข็งเป็นผู้นำมีความเชื่อมั่นในตัวเองเพื่อที่จะเข้ามาจัดการปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงส่งท้ายปีนี้ด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สี่ คือเรื่องของอุปสรรค แนวทางการแก้ไขปัญหามีอะไรบ้าง นะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับในส่วนของ อุปสรรคแนวทางการแก้ไขเป็นอัศวิน อัศวินดาบนะครับงานเร่งด่วนเข้ามาในช่วงปลายปีมีการเดินทางมีอุปสรรคต้องสะสางเกี่ยวกับการงานมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานนี่อาจจะเป็นส่วนของความเร่งด่วนมีความจำเป็นที่จะต้องสะสางในช่วงปลายปีนี้นะครับอดทนเข้มแข็งหนักแน่นนะครับอุปสรรคมีสติปัญญาต้องมาต้องกล้าแข็งต้องเข้มข้นในการที่จะผ่านอุปสรรคนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับในเรื่องของอุปสรรคแนวทางชีวิตนะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับนี่เป็นเรื่องของสุภาพสตรี นะครับสุภาพสตรีชาวราศีกุม จะมีบุคลิกที่โดดเด่นขึ้นมา ในช่วงเดือน ธันวาคมนี้นะครับโดดเด่นเข้ามาในเรื่องของการสื่อสารการติดต่อการประชาสัมพันธ์การพบปะกับผู้คนงานที่เกี่ยวข้องกับ ความบันเทิง โดดเด่นขึ้นมาด้วยนะครับงานภาคกลางคืนนี่เป็นเรื่องของงานและก็ความโดดเด่น แต่ว่าจุดที่อาจจะมีปัญหาในลักษณะของราชินีพระจันทร์คือความเครียดความกังวลความหวาดกลัวเวลาอยู่คนเดียวนี่ก็เป็นเรื่องที่เราชาวราศีกุมนะครับต้องดูแลต้องเข้าใจบุคลิกภาพและจิตใจของตัวเองว่าเรามีปัญหาในรูปแบบนี้หรือไม่แล้วเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับเพื่อไม่ให้เจอความกังวลความเครียดซ้ำซากอยู่กับอะไรบางอย่างที่เราสลัดไม่พ้น และอีกประการหนึ่งคือเรื่องของความรักนะครับอาจจะมีปัญหาความรักที่ไม่ลงตัว มีความรักที่มี ตัวแทรก มีตัวกลางมีคนแทรกแซงเข้ามา ให้เกิดความวุ่นวายด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของ อุปสรรคแนวทางของชีวิตนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีกุมครับเป็น จักรพรรดินีนะครับเป็นดวงจักรพรรดินีนะครับอ่ะท่ามกลางปัญหา มีจุดเปลี่ยนแปลงอีกประการหนึ่งเกิดขึ้นมาได้นะครับนี่คือชีวิตชาวราศีกุม มีโอกาสสูงมากในการที่จะก้าวพ้นจากปัญหาจากอุปสรรคได้ไม่ว่าจะยุ่งยากเลือดตาแทบกระเด็น นะครับ มีโอกาสสูงในการที่จะผ่านอุปสรรคได้ แล้วก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับดีขึ้นดีขึ้นในแง่ของความมั่นคงในเรื่องของงานความรักก็ยังมีโอกาสดีขึ้นนะครับจะมีความลงตัวและเด่นมากที่สุดคือเรื่องของทรัพย์สินรายได้ มีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆนะครับมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์ก้อนโตๆมีโอกาสที่จะได้บ้านนะครับมีงานดินงานที่ดินนะครับมีงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ภาคเกษตรโดดเด่นเข้ามาด้วยในช่วง เดือน สุดท้ายของปีนี้นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นบทบาทของสุภาพสตรีชาว ราศีกุมก็จะเด่นขึ้นมามีความมั่นคงมีความลงตัวมีชีวิตที่ สดใสขึ้นมานะครับรวมทั้งสุภาพบุรุษก็มีโอกาสที่จะผ่านพ้นอุปสรรคได้พบเจอ คู่ครองพบเจอคนรักที่ดีที่มีความมั่นคงเข้าใจซึ่งกันและกันนี่ก็เป็นแนวทางที่โดดเด่นขึ้นมานะครับก็หวังว่า ชาวราศีกุมคงจะก้าวไปสู่จุดนั้นได้นะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีกุมนะครับเป็นเจ็ด ถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยคืออะไรเจ็ดถ้วยคือ ความคิดความกังวล ค่อนข้างจะมากนะครับพี่น้องชาวราศีกุมในช่วงปลายปีนี้นะครับเดือนสุดท้ายของปีอาจจะคิดเยอะคิดสับสนเรื่องโน้นเรื่องนี้วุ่นวายแก้ปัญหาไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของ คนที่คิดเยอะนะครับคนที่เจอปัญหาแล้วหาทางออกไม่เจอนะครับซึ่งก็ คนที่เกิดในราศีกุมก็อาจจะมีลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกุมในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานนะครับมีโอกาสดีนะครับในการที่จะได้งานใหม่มีโอกาสดีในการที่จะได้ขยายงานเพิ่มงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์และมีโอกาสดีที่จะโดดเด่นขึ้นมาในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์งานที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตร รวมทั้งเรื่องของการที่ มีโอกาสในการที่จะขยายงานเติบโตต่อไปมั่นคงขึ้นการติดต่อการสื่อสารรวดเร็วขึ้นแล้วก็จะมีการทำสัญญาการเจรจางานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับมีโอกาสดีในการที่ชาวราศีกุมนะครับจะสามารถแก้ไขปัญหาของการเงินได้นะครับการติดต่อการตกลงการเจรจาธุรกิจต่างๆจะประสบผลสำเร็จรวดเร็วขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆแก้ไขปัญหาของการเงินได้นะครับ เรื่องของ ความรักนะครับครอบครัวนะครับจะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังความรักอาจจะมาช้าอาจจะมีปัญหาเริ่มต้นจากคำว่าไม่เข้าใจเริ่มต้นจากคำว่าตัวแปรตัวแทรกแซงเข้ามาในเรื่องของความรักนะครับ ต้องเข้มแข็งต้องพิสูจน์ความรักแล้วท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับ ส่วนแนวทางชีวิตและโอกาสนะครับ และข้อที่ควรระวัง ข้อที่ควรระวังประการที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของสุขภาพ อาจจะมีปัญหาสุขภาพในช่วงเดือนธันวาคมนะครับไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนอย่างไรมากน้อยขนาดไหน ก็ฝากไว้เป็นแนวทางว่าควรระมัดระวังปัญหาสุขภาพนะครับ ปัญหาประการที่สองคือเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะเยอะนะครับเกิดขึ้นมาแบบที่ มันจำเป็นต้องจ่าย แบบไม่รู้ตัวหรือไม่ก็เชื่อมโยงถึงเหตุการณ์สถานการณ์เกี่ยวกับสุขภาพ เรื่องของ เหตุการณ์ที่เราไม่อยากเจอนะครับอาอย่างเป็นต้นว่าอุบัติเหตุเรื่องราวที่มันไม่แน่นอนเหล่านี้นะครับก็ฝากไว้ว่าต้องระวังต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับโดยเฉพาะเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นค่อนข้างจะมากด้วยนะครับความรักนะครับก็อาจจะมีตัวแปรมีตัวแทรกนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ควรระวังสามเรื่องหลักๆนะครับ แล้วโอกาสต่อมาคือเรื่องของความสมบูรณ์ความมั่นคงนะครับมีโอกาสที่ชาวราศีกุมจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆมีความมั่นคงได้บ้านได้ที่ดินได้ทรัพย์สินมีความรักที่กลับมาเข้าใจกันได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในราศีกุมครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาวราศีกุมในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนส่งท้ายปีนะครับมาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางของการแก้ไขนะครับพี่น้องชาวราศีกุมที่เข้ามาดูนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยดูเพื่อประกอบ เป็นแนวทางชีวิตดูเพื่อสร้างกำลังใจอะไรที่เป็นข้อคิดเพื่อที่จะนำไปปรับใช้ก็ขอให้นำสิ่งนั้นไปนะครับอะไรที่เป็นข้อแนะนำเป็นสิ่งที่ควรระวังก็ฝากไว้ว่าควรระมัดระวังนะครับเพราะว่าสิ่งที่ไม่ดีก็อาจจะเกิดขึ้นถ้าเผื่อว่าเราประมาทนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงนะครับคุณพระรักษาคุณบุญรักษาอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระรัตนตรัยขอปกปักคุ้มครองรักษาพี่น้องชาวราศีกุมทุกท่านทุกคนส่งท้ายปีด้วยความสุขและก็ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความหวังใหม่ๆความมั่นคงความรุ่งเรืองสำเร็จทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ